สวัสดีค่ะนี่เป็นเวลาตี 4ตื่น เชื่อคนอื่นไม่ตื่นหรอไอ้เหี้ย ขอตัวไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะคะแล้วเจอกันที่ลอนดอนค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา ตี 5
นุ่นไอ้สัตว์รอมึงอยู่ไอ้เชี่ย
ตอนนี้เราก็มาเจอเพื่อน เรากันแล้วนะคะ เราเจอเพื่อนแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้คือเราสายค่ะเราเลยต้องไปนั่งแท็กซี่กันสองคน เพราะอีกคนหนึ่งก็คือไปกับผู้บ่าวแล้ว
เสียใจว่ะกูเศร้า ที่ได้นี่กูดีหน้ากูดีกว่าในนั้นเยอะเลย
เรากำลังนั่งแท็กซี่ไปมหาชัยกันนะคะ
บินโยงกำลังจะมาแล้ว
อะไรเขามีผู้ชายรับส่งไม่ใช่หรอ
เลิกพูดดี
ดูแสงดิ
ว้าว
อินณเวลาตอนนี้
เป็นเวลากี่
กี่โมง
8:12
ตอนนี้
8:42นะคะ
มีกันอยู่4 คน
เราจะค่อยๆถ่ายตอนที่เพื่อนมากันให้ครบๆนะคะ ดึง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 ไปเถอะปะ
ตอนนี้อัปเดตครับเป็น5 คนแล้ว
อะไรวะ
อัปเดตในเวลา 8:44 นาที เป็น5 คนแล้วครับ
อะไรวะ
ลูกพี่ใหญ่ของห้องกินอเมซอน
รวยจัดเลยว่ะ
ขึ้นเถอะขึ้นเถอะ
ขึ้นไหน
ขึ้นห้อง
ห้องไหน
ห้องเรียน
ห้องน้ำเลย
ไปห้องน้ำดีกว่าปะ
เอ้ยทำอะไรห้องน้ำวะ
เฮ้ย
ปาปิดกล้อง นี่นะคะเพื่อนผมมาแล้วนะคะอีกคนหนึ่งนะคะ
เอาเมมเต็ม
นี่นะคะ อ่ะคนนี้ก็กินข้าวอยู่นะคะนี่นะคะอ้ามดิอ้ามดิอ้าม
ห้อง
วะ
2 เหรียญ
แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ เตรียมตัวเดินทางออกไปเรียนได้ขณะนี้เวลา 10 โมงตรงนะคะ ทุกคนกำลังรอเราอยู่ เจอกันที่วิไลค่ะ
มาเช็คชื่อครับ
เปิดข้าวไม่รู้หรอ
เพิ่งตื่นนะคะตอนนี้เราก็จะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ ทำอะไรอย่าง ไป
น้าตอนนี้เวลากี่โมง
อะไร
หยิบโทรศัพท์
อะไรตอนนี้
ขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูตอนนี้เวลากี่โมงครับ
ตอนนี้เหรอ กูเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้ไงก็10 โมงกว่าๆ10 โมง 40 ค่ะ
ไหนไหนไหน
10 โมง
ดูเวลาครับ
10 โมง 40ค่ะ
10:42คนสุดท้ายของห้อง
ค่ะ
ยิ้ม
แล้ว
รายงานตัวนะคะ
เขาเรียนกี่โมง เขาเรียนกันกี่โมงครับ
ก็ 9 โมงครึ่งไม่ใช่เหรอ
บอกสาเหตุ บอกสาเหตุที่ว่าทำไมถึงทำอะไรอยู่นะ
ไปกินข้าว แล้วก็ตอนเช้านั่งเล่นงาน
ยิ้มอยู่
นั่งเล่นงานต่อ
ยิ้มอยู่นะป่า
นั่งเลย
เนี่ยมาดูงานนี่งานเสร็จฝั่งวิทยาศาสตร์
ให้ดูเลยเสร็จ
อังกฤษเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
แล้วนันทนาการเสร็จยัง
กูรีบค่ะ ฮะ
นันทนาการเสร็จยัง
I wonder how, I wonder why.
ไปเลย
โดดเรียนเหรอ
ลงทัวร์คุณ
บินยาบู
สวัสดีครับ ผมชื่อ Parinya บานชื่น ชื่อเล่นแฮกเลขที่8เลขประจำตัว1664328ไม่รู้ถูกเปล่าแต่มั่ว
ถ้าทุกคนอยากรู้แปลว่าทุกคนสารแหน่
รู้จักสเตฟานไหม
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย
จ้า
ขออนุญาตหนีไปก่อนนะครับ มาจบที่5
ไปก่อนเลยไม่รีบ
โอ้ขากูเป็นมัดเหมือนกระเทยเลยพี่
ทำอะไรอ่ะ
กดต่อไหมหรือพัก
อ๋อ
ฮะ
เนี่ยนะ
ได้หมดเลย
ยิ้มมันยิ้มเหมือนสงสัยจะมีความสุข พักแล้วกำลังไปกินข้าวแต่ว่า
สโมเกอร์ประจำกลุ่ม
ขายละ
กูเบื่อไอ้พลอยมากเลยจริงๆ
ถามทำไมเพื่อนถึงมาสายวะเนี่ยถามเพื่อนดิ
เรารู้อยู่แก่ใจดีแต่มันเปิดเผยไม่ได้
อ๋อ
อะไรก็ธุระนิดหน่อย
เฮ้ยกูเป็นนักกล้องมืออาชีพมากกูจับกูเดิน
ธุระนิดหน่อยเฮ้ยมันต้องนิ่งกว่านี้เดี๋ยวทำให้ดู ทำให้ดูมา ไปเดินไปเดินไปเดิน
แล้วแฮกเห็นใช่ไหมว่าเล่นทุกวันอะ
เล่นอะไร
เอาอีก
ใช่จริง
กูอาจจะเล่นธรรมดาก็ได้มั้ง
ไม่ ไม่ รู้ด้วยเล่นกับใครอ่ะ
เป็นไร ถ่ายทุกวันเลยถ่ายทุกวันก็ได้แต่ไอ้เหี้ยโอ๊กอ่ะแม่งไอ้เหี้ยโอ๊กอ่ะ
ยังไงถ่ายอยู่
พี่จะแพ้ในเกมไม่พอไปแพ้คนในใจเขาอีก
โอ้ย
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจอ
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ รอกดเตาบิน ให้กำลังใจอีกสองคน
กูเห็นสามคนเมื่อกี้ไหม เอาหลอดกระฝากูไป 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 เอาหลอดกระฝา
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจอ
นั่นหนักพอดีเป๊ะเลย นี่
ค่ะ <coughs> เราก็ถึงบ้านแล้วแต่ว่า ถึงนานแล้วแหละแต่ว่าแบบไปทำนั่นทำนี่ทำนั่นทำนี่มานะคะ ก็เลยแบบว่า เพิ่งเสร็จแล้วก็มาปิดคลิปกัน คลิปวันนี้ก็จะ ประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นอารมณ์แบบ อยู่กับเพื่อนชิลๆทำตัวแบบ เขาเรียกอะไร ถือว่าได้ใช้ชีวิตไหมทุกคน การที่แบบ เราทำงานทุกๆวัน แล้วเราแบบไม่ได้ไปไหนเลยแต่อย่างน้อยวันอาทิตย์เราได้ไปเรียนก็ได้เจอเพื่อน มันก็เหมือนเป็นการได้ใช้ชีวิตนะทุกคนว่าไหม ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขกับในทุกๆวันค่ะ ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหน อย่างน้อยมันก็อาจจะมีจุดเล็กๆอะที่แบบ ยังให้ทุกคนได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอย่างน้อยวันนี้ก็ยังมีอะไรให้แฮปปี้อยู่
วางอาวุธแล้วก็ยกมือ
ยืนขึ้นเต้นในกับ
เสียงเพลงดังตะดือดือดือ